โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องNUZEROนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Super Sus เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นบทบาท Hunter นะ คือเป็นบทบาทที่ผมยังไม่ได้อัดเลย คนอื่นเขาอัดกันหมดแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Hunter นะครับ แต่เราจะไม่เล่น Hunter โหมดคู่นะครับ โอเค ไปดูกันเลย
A few moments later.
โอเคนะครับ มาดูว่ามันจะได้เป็น Hunter เปล่า โอเคมาแล้วครับ คือผมอัดไปประมาณ 20 ล้านกว่ารอบนะครับ คือผมไม่ได้เป็น Hunter เลยนะ แล้วเมื่อกี้ที่ผมบอกผมจะเล่นโหมดคู่อะ ผมเล่นแล้วแพ้ไง ผมก็เลย เล่นโหมดเดี่ยวครับ พอดีผมกากครับ รอบนี้เราต้องได้เล่น Hunter เพราะว่า โหมดคู่ผมเล่นผมแทบไม่ได้เล่น Hunter เลย เขาชอบคิดว่าผมเป็นโจ๊กอะ ผมก็ไม่เข้าใจแค่โหมดผมไม่คิดว่าเป็นโจ๊กกันเหรอวะ <laughs> โอเค เราเดินไปนี่เราไม่ได้เดินจะไปเดินไปห้องไฟหรือว่าอะไรนะ คือเราจะเดินไปแอบนะครับ ผมมันเลี่ยมอยู่แล้ว โอเคครับ เดินมาขนาดนี้ก็ยังไม่มีใครมากับผมครับ พอดีผมมันตึงไงก็เลยไม่มีใครกล้าคบผมอะไรประมาณเนี้ยครับเขากลัวแบบเดินอยู่กับผมอยู่ดีแล้วแบบล่วงอะไรประมาณเนี้ย โอ้โห ผมว่าแล้วทำไมไม่มีศพเลย มันมีพาหลงรถจอมตะกะด้วย
ไม่ไม่
เฮ้ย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 เปิดลูกโอชิทำไมครับ เปิดลูกโอชิทำไมครับ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเปิดลูกโอชิ
เราเห็นคนที่มันแบบ เหมือนไออะไร
เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลครับ ปิดเพลงโอชิก่อนครับ ปิดเพลงเกิดใหม่เป็นลูกโอชิก่อนครับ
เรา
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ไอ
ฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับ ปิดเพลงก่อน ล่าสุดไปแนวอนิเมะแล้ว
ก็ปิดสิ พี่ฮัลโหล
ครับผมแพ้ครับไม่ต้องยุ่งแล้วครับ เขาจะลองฟังเพลงกันนะครับ
โอเคครับได้ครับ เปิดเต่าได้แล้วครับ
เอิม
อย่างเงี้ยครับ
คือตอนนั้นอ่ะเราเห็นไอ้ที่มันเหมือนแบบเป็นจอมตะกะเวลามันหิวใช่ปะ
ฮะ มันมีเวลามันหิวด้วยเหรอ
คนเข้าไปหรือ
มัน
เฮ้ยเวลามันกินคนเข้าไปแล้วมัน
ไม่มีเวลามันหิวนะ มันกินเลย
โมจิขึ้น
ไม่เวลาหิวครับสลา
มันไม่มีเวลาหิวนะ มันกินเลย
เออพูดผิดพูดผิด
โอ้ย
เปิดดิเปิดนะครับ
ล่าสุด โอ้โห ฟาร์มินอะไรสุดสวยแล้วมัน ใครที่ยังไม่ดูไปดูได้นะ เรื่องนี้ บอกเลย ไม่ตับนะครับ จริงๆ โอเค เราย้อนกลับมาทำ quest ตรงนี้ดีกว่านะครับ quest อะไรผมก็ลืมละ กำลังวิจัยฉันอยู่สำเร็จแล้วค่อยมาใหม่ แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้วิจัยเหรอวะ โอ้โหสีส้มกดทำไมครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหไม่ใช่ละพาลงกับจอมตะกะแม่งเล่นงานละ เอาจริงไม่เจอศพ
ไอ้ฟ้าเขมือบต่อหน้าต่อตาไอ้สีฟ้าไอ้สีน้ำเงินอ่ะไอ้สีน้ำเงินอ่ะเขมือบต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ผมจะฟังสีส้มหรือฟังเพลงดี
เอาน้ำเงินออกไปก่อนน้ำเงินออกไปก่อน ไอ้น้ำเงินจอมตะกะ
โอเคอะ
เขมือบต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยไม่โหวตผมมาโหวตผมมาผมเป็น hunter ผมเป็น hunter ผมเป็น hunter ไอ้สีน้ำตาลแม่ก็เปิดเพลงอยู่นั่นแหละเสียงโคตรดัง สีน้ำตาลแม่ก็เปิด
ไม่โหวตมาเลยโหวตมาเลยนายจะได้ไม่ต้องตาย
เฮ้ยผมอยากเดาอะ
เออโหวตมันเถอะ
โอ้โหไอ้สีน้ำตาลแม่ก็เปิดเพลงโอ้ ไอ้สีน้ำตาลแม่ง โอ้โหมันเขมือบแฝงไปด้วยนั้นอ่ะมันเขมือบแฝงไปด้วยนั้นอ่ะ อย่าไปอยู่ใกล้สีน้ำตาลนะครับเขาเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับหรือเปล่าวะ เอ้ยสีขาวอย่าเดินตามมาผมไม่ปลอดภัยครับเนี่ยผมไม่ปลอดภัย คืออยากเล่นบทนะอย่ามาปาดผมนะ สีม่วงกดแล้ว สีม่วงกดแล้ว แล้วก็ ยูชูน่ายูชูน่า ดาเดโมอะแมว
กดทำไมก่อนประเด็นกดทำไมก่อน
นั่นไง โอ้ยอย่าเปิดไม้อย่าเปิดไม้ฟังมาคนเดียว โหวตผมมาหน่อยผมอยากเดา hunter อะ โหวตผมมาโหวตผมมาโหวตผมมาหน่อยผมอยากเดา โหวตผมหน่อยผมเดาเองเดี๋ยวผมเดาข่าวเองเดี๋ยวผมเดาข่าวเอง โหวตผม
แล้วถ้าไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูกไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่หมดแรงไม่ต้องซีเรียส จะได้เล่น hunter สักทีน่ะ เว้ยภาพแม่งเอ้ยไม่ได้ มันต้องอย่างนี้ เดาเลย จบปะวะ ไม่จบอ่ะ ปิดหูฟังเลยโอ้โหเพลงเกิดแบบลูกอุชิ <laughs> แม่งทำไมไม่ฟังคนเดียวไม่เปิดทำไมวะเนี่ย คือ บท hunter ก็จะประมาณนี้แหละครับ โอเคครับก็บทบาท hunter ก็จะประมาณนี้นะครับ คือเป็นบทบาท ที่เอาไว้แก้แค้นนะครับไม่ได้บทตัวแฝงออกนะครับ เป็นบทบาทที่เอาไว้แก้แค้นนะครับสำหรับใครที่โบยเรานะครับ <laughs> หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย